เดี๋ยวครีมเขาจะหนีบของเขาเอง
เราก็เล่นของเก่า
อืม
อ๋อไอตัวนั้นไม่ทะลุนี่ที่เราแย่
เมื่อเมื่อวันนั้น
อ๋
กันอยู่
อ่า
อเออ
เราก็เล่นของเก่าไปเงี้ย
มา
เราก็เลยมันต้องสาย
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเข้าตัว
สลับกัน
อาจารย์ก็สอนไอ้ดั้งเดิมให้เราก่อน
นี้
อ่าอันนี้แหละครับต้องบอกอย่าง add กล้องเนี่ยผมว่า
นี่แหละมันต้องดั้งดังเดิมนี่แหละ
ฮะเนี่ยอ่าถามเนี่ยนี่ก็มา
ไหนล่ะหัวมันอ่ะ
add ดั้งเดิมเลยนะ
ไหนไหนหัวทะลุอ่ะ
เห็นไหม
นี่
จะเดี๋ยวจะไปเข้าหัวนี่
อ่าเห็นไหมครับ
เออไปดูเอาไปทั้งสองตัวเหรอเพราะว่ากล้องกล้องนั่นพร้อม
นะ
ไม่ให้คนอื่นเข้าบ้างเหรอ
นี่น้องได้ภาพแล้วนะน้องได้ภาพกล้อง
มันเลี่ยงสาย
ยังไม่
แล้วนะ
มันปวดหัว
ไม่ยังไม่ได้ตัดสายนะ
อ้าวได้ภาพแล้ว
น้องได้ภาพกล้องแล้วนะ
ตัดสายแล้วหรือ
ยังเดี๋ยว
ความสำเร็จเราจะ
ไม่มันเอา
เข้าไปเลยเข้าไปก่อนเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ไม่ตัวนี้มันพอดีแล้วไงก็
เอาเอาได้
อ่า
ไปไปสายเข้าไปก่อนเลย
แล้วเหรอ
เออ
อ่า
เอาได้แล้ว
อ่า
โอเคเอาไป
น้องได้กล้องแล้วนะ อ่าถ่ายถ่ายรูปไปหน่อยถ่ายลงกลุ่มหน่อยน้องได้กล้องแล้ว อ่า
ได้กล้องแล้วสำเร็จแล้วหนึ่ง
อ่าถ่ายรูปน้องด้วยน้องเป็นคนเซต
โอ้
อ่
เก่งม
เจอแล้วครับสแกมเม
า
าก
อร์
อ่าโปรแกรมเมอร์โปรแกรมเมอร์
เป็นโปรแกรมเมอร์
เป็นแล้ว
เจอสแกมเมอร์ของทีมแล้ว
โอเค
อ่าเอาตัวเนี้ยเนี่ย ถ้าเราทำงี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราเอาไปใส่ มันก็จะไว
อืม
นะครับ มันจะไว
เรา test ก่อนนะ
อ่าใช่ ก็คือ test ให้เรียบร้อยก่อน อันนี้ก่อนที่เราซ่อมนะครับแต่ถ้าเครื่องมือเราครบ
มีสายสำเร็จ
อุปกรณ์เราครบ เราโน้ตบุ๊กมาเสียบปุ๊บกดสแกนได้เลย
อืม
นะ แต่ปัญหาเราคืออะไร password อันนี้ไม่มี password นะ ผมบอกเลย อันนี้คือเหมือนเราเริ่มจากศูนย์เลย
อืม
หาเอา
นะครับทำใหม่หมดเลย
reset ใหม่
แต่ถ้าเรามี password ปุ๊บ เราจะข้ามขั้นตอนที่เราทำไป อันนี้เหมือนที่เรา add กล้องที่เบราว์เซอร์ หลักการเดียวกัน นะ หลักการเดียวกัน นะครับ หลักการเดียวกัน อ่ะ ตัวนี้พร้อม พร้อมทำงานตัวนี้พร้อมใส่
ติดตั้งได้เลย
อ่า ติดตั้งได้เลย อ่ะเอาตัวอื่นมีอีก
จัดการ
มาให้น้องเข้าเซต ครับ ตัวนี้โอเคแล้ว
ตัวไหนอีก
เดี๋ยวปิดฝาล่างหน่อย
ตัวนี้กล้องไหน
อ่ะ ปิดฝาหน่อย
ถอดกล้องมา
กล้องนี้
อ่ะ
นี่ของตัวนี้
ตัวต่อไปเป็นหน้าที่ของหนูแล้วนะ
ต้อง ต้องถอดกล้องมาให้ให้น้องให้สแกมเมอร์เราเซต
ขอขอกล้องตัวนั้นก่อน
นะครับ
เดี๋ยวก่อนครับกำลังเข้าสาย
คือเราต้องค้นหากล้องให้เจอก่อน
ฮะ ว่าเอาเอากล้องมา
จับ
เอากล้องถอดกล้อง
ก้อนก็ได้
ไอพีเวอร์ชัน
มาก่อน
เอากล้องมาก้อน
ที่ของเรา ไอ พีมันหกสี่ไง
สร้างสร้าง
เอากล้องมาก้อนให้เพิ่นเข้าสายไปถ่ายเลย
อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนไอพี ไปยัง
อ่า
เปลี่ยนไปยังอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวตัวต่อไปเปลี่ยนเป็นหกห้า นะตัวต่อไปเปลี่ยนเป็นหกห้าจริงๆก็เปลี่ยน
เอากล้องมา
ไอ พี
เอากล้องมา test เออดีเยี่ยม
เปลี่ยน ไอ พีก็เข้าไปตรง
โยนมาเลยโยนมาเลยโยนมาเลย
เยี่ยม
ถอดยัง ยังถอดยังถอดยัง
อ่าตัวนี้
ก็แล้ว
ขอ test ตัวนี้
เดี๋ยวแป๊บนะยังไม่ได้เปลี่ยน ไอ พี เดี๋ยวเปลี่ยน ไอ พี ก่อนเดี๋ยว ไอ พี มันชนกัน เพราะกล้องทุกตัวจะเป็น
เอาถ้าคือ
หกสี่หมดเลย
เปลี่ยนใหม่ครับ
ใช่ครับอ่าตั้งเป็นร้อยหนึ่งก็ได้ครับ รอแป๊บหนึ่งรอเครื่องบูต ดูหน้าสัมผัสเขาครับเวลาซื้อถ้าหัวแลนถูกอ่ะหน้าสัมผัสมันจะน้อย นะถ้าหัวแลนดีหน้าสัมผัสมันเยอะ แล้วเวลาเรากดปุ๊บเนี่ย เราดูเลยว่ามันลงหมดไหมนะเราดูได้เลย ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์เช็ค